สวัสดีครับคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับ ในวันนี้คุณผู้ชมมีนัดกันกับหนุ่มลีโออาทิตย์ที่คุณผู้ชมจะมาสร้างความทรงจำดีๆ ในคอนเสิร์ตและแฟนมิตรครั้งแรก ที่คุณผู้ชมจะได้พบกับหนุ่มลีโออย่างใกล้ชิดและอบอุ่น เต็มอิ่มไปพร้อมกับอาหาร พร้อมชมมินิคอนเสิร์ต exclusive สุดประทับใจภายในงานนะครับ และเซอร์ไพรส์สุดพิเศษอีกมากมาย และจะมีกำหนดการดังนี้นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา เปิดรับการลงทะเบียนแสดงบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมรับของที่ระลึก สิบเก้านาฬิกา ปิดประตูนะครับ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เริ่มกิจกรรมภายในงาน พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตอย่างอบอุ่น อย่าลืมนะครับ ในวันที่ สาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อี เอส ซี Park Hotel รังสิต เอฟ ซี ของน้องลีโออาทิตย์ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว บัตรมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบด่วนเลย หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ สวัสดีครับ